สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะมาแวะบ้านยายอุ่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเก็บผักกูดนะคะ ก็เลยได้เยอะก็เลยเอามาแบ่งให้ยายกินนะคะ เอาผักกูดแดงมาให้ยาย
เก็บผักกูเด็ก
ไปเก็บเมื่อแรงเมื่อวานค่ะได้เยอะ
บอก
อ้าวเอากระสอบไปใส่อีก
แล้วอยู่บ่เป็น
ว่าเราไปเชื่อไฟดอกอันนั้นนะ
โอ้ยอย่าขยันอะไรอย่าไอ้เศร้าเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยขึ้นได้อยู่บ่
ไหน
เออฝ้ายดอกใส่ละแม่
มันละ เอ็ดก็แต่ปางนั่นเลย อันนั้นมันหา ไปหาปุ๊ไปแล้วปุ๊ที่มีนไว้นี่นะ ที่มีนไม่ทัดตายแล้วเอ้ยนี่ ไม่ได้ปิดปากปิดดัง
อ๋ออันนี้อันเป็นขมิ้นชันบ่
เฮ้ยเขามินโถเขามิน
ขมิ้นตั้งบ่ยาย
ก็มีเรื่องเท่านี้แล้วนะ
โหสุกหรอมั้ง เบิ่งปิดเสียมันละเอากล้องถือ
ก็นั่นละมันตั้งไม่เป็นไรแม่ยายไม่ปิดก็เพราะว่าเราไม่มีอะไร
เออ เอาเอาขอบบุญขอบคุณเด้อ
จ้า
อ้าวโลกอยู่เนาะเอาผักกูดมาให้ยายนี่ก็ ยายก็ขอขอบบุญขอบคุณหลาย
แกงแกงกิน
แล้วแต่ยายเนาะเราจะโละก็โละแล้ว
ๆเนาะ โอ้ยนมกินได้แล้ว
เอ้ยใส่จ้ำเจียวเนาะยาย
จำเจียวเนาะเฮ้ย
งามอยู่แล้ว
อืมเก็บเฉลือเก็บเจ้าอันนั้นคุณบอก
บ้านป่าไม้
อืม
มองเก่านั่นละ
อันนั้นเรียบร้อยแล้วบอก ลาเรียบร้อยแล้วบอก
ลาแล้วก็รอนายอำเภอเซ็น
บอกนายอำเภอนำมาสินบอก
<coughs> นายอำเภอลงนามแล้ว
อืมอืม สบายจือแล้วบัดนี้ ไปหาไอ้ไทย
สบายจือละยายเอ้ย
เออสบายจือแล้วบัดนี้ไปหาไอ้ไทยไอ้ศูนย์ตามปกติของเฮา
เออก็มีปะมีทีมไทยบ้านไทยเมืองคือเก่านะ
เอออย่าไปปะไปทิ้งเทบ้านเทเมืองละบ่ เออเบิ่งในเรื่องแนวกันนี่ก็ดี
แหงเบิ้งแล้วยายแหงเนาะซ้ำกับแม่หันผู้หนึ่งหันแล้ว
เบิ่ง เออเบิ่งในเรื่องแนวกันนี่ก็ ห้ากันกลับบ้านเก่าก็มาเอาไป
ว้าอย่าเพิ่งกลับบ้านเก่ายายก็
อยากเข้าไปอยู่เดียว
เออ
อืมอยู่ด้วยกันนี่แหละเป็นร่มโพล่มไทรให้
เธอ
โยจักแล้วดับดาบอยู่ห้องนี้สุ
กับลูกๆหลานๆอ่านั่นแหละบอกให้พักผ่อน
หนาวเนาะอากาศก็เปลี่ยนคู่มือ
หนาวหนาวยายไม่หนาว
ทมมา
เออหนาวเขาเร็วนี่
บ่
ทมละเว้าไปไปหาปุ๊โหปุ๊โหบ้านปุ๊นี่เลย
อืม
โย่แล้วครับไปโน่นห่มผ้าฟังเทศน์ข้างใน
โอ้ยแม่นความห่มผ้าฟังเทศบ่ยาย
เออ
ปาดคักแถวนี้ฟังเทศนำ
ฟังทศจันทร์เสริมนั่นแหละ
อืมดีค่ะยาย
อืมโอ้ถ้าจะมีมาถามอยู่เมื่อเช้านี้
บ่า
เออ
<laughs>
ยาย ยายได้ยินข่าว ได้ยินข่าวไหมข่าวอะไร ข่าวเรื่องของผู้ใหญ่บอก ครับผลว่าเออผู้ใหญ่ก็ยาไปลาเรียบร้อยแล้วว่ะ ก็กดดันกันว่าใครจะเป็นก็เป็นเลยบัดนี้
อืม
เปลี่ยนแทบป้ายนะกัน
หืม
ป้ายบ้านก็ยังบ่ได้เปลี่ยน
เออใช่ยายก็ยังไม่เปลี่ยน
โลก
เฮ้ยยังไม่เปลี่ยนได้
ป้ายบ้านอยู่
ผู้มีเปลี่ยนเหอะกับอยู่ของที่เก่าอยู่หันแล้ว
ต้องบอกว่ายายอุ่นเนาะ
อืม
หืม
ลบทดลบทดชื่อตรงสนิทออกเฉยๆเนาะ
กับเอืององูใส่ตรงนี้
อืม
อืม
เปลี่ยนจากนางเป็นนาย เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารนั้น เขาเกณฑ์ทหารก่อน บ่ได้มาเด้
ไปอำเภอวันนี้
บอก
บ้าจีนเพิ่นอยู่แต่ต่างประเทศก็มีได้มานะ
เออ บอกเบ่งสุคือว่าว่าเร็วเร็วบุญลูกก็ถามป้า
อ๋อ
แล้วแล้วบ่ได้เกณฑ์นั่นนะ
ไม่ได้เกณฑ์เพราะว่าเพื่อนอันนั้นเนาะนั้น
เรียนรอดอแล้วนั่นนะ
บอก
อืม
เพื่อนเรียนรอดอแล้วก็เลยไม่ได้เกณฑ์
บักจีนเพิ่นอยู่แต่อังกฤษแล้วมีมาบ่
มาสองปีแล้วเนี่ย
โอ้ส่ง
ติดโลก
สองปีแล้วเขาไม่ให้มาก็เลยต้องไปดูก่อนว่าเขายื่นอะไรบ้าง
เออ เออ
ถ้าบ่นักก็สิยุ่งเฮาอีกนั่นนะ
เออ
ไปเฮ็ดให้มันแล้ว
เฮ็ดให้มันแล้วเรียบร้อยพอลูกผู้อันแล้วก็ อันนี้ก็สบายไปที่ทางไปเอ็นไทยเอ็ดสูตรเขาจะเอ็ดลูกก็เอ็ด
จ้า
เอาอยู่พอลูกกับพลูแล้วบัดนี้นะ โอ้ย ก็ชุดทุ่ม
นิกกี้นิกกี้
มันมีเสือกนี่แหละพ่อ
ดีค่ะดีค่ะลูกดีค่ะ
ยังสองตัว
จับได้กี่ตัวแล้วคะนี่
เดี๋ยวอันบักคอลัมน์เนี่ย
อันนี้น่าจะจับไม่ได้ได้โคลัมนะ
พ่อจับคอลัมน์เลยพ่อ
ดีค่ะ
จ้าจ้าไปจับให้หน่อยนะ คอลัมน์เนี่ย
ใครจะช่วยจับล่ะนี่
จับเลยพ่อจับเลยจับเลยพ่อพ่ออย่าช้าดิ
ตาฟื้นจับมาแม่จับมาแม่
พ่อจับเลย
เดี๋ยวนะจับได้อยู่ตาฟื้นจับได้อยู่หนนะ
มันไม่กัด มันไม่กัดจับเลย
เขาจะปั่นจักรยานมาป่ะเนี่ย
ใกล้สิมาแล้วบอกมาเชือกนะ
ยัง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 ถึงอยู่
ไม่เราก็เตรียมความพร้อมไว้เดี๋ยว
จับเลย
เตรียมไว้
สิบเอ็ดโมงมาถึงนี่นะ
เดี๋ยวไปทีมทีมคอลัมน์จักรยาน
อ๋อไปอำเภอค่ะไปอำเภอ วันนี้เขาคัดเลือกทหารเด้ นิกกี้น่ารัก
ผู้ใหญ่
ประกาศนิกกี้ไปกับแม่ไหม ไปไหม ไปไหมลูกหืมไปบอไปบอ
เนี่ยโบกห่าง
โบกหางอยากจะไป <laughs> บ่อยากไปไม่ไปโบกหางไม่ไป
กับคุณไอแลนด์มาไม่ได้ ไปอยู่กับแม่อยู่
อ๋ออยู่ไอร์แลนด์
อืม
อยู่ไอร์แลนด์
จะมาทำเรื่องผ่อนผัน
ทำไว้แล้วแต่ให้ผู้ใหญ่บ้านไปรับรอง
ทำมาแล้วค่ะแต่ว่าว่าจะมาคัดเลือกปีนี้ก็ไม่ได้อีก
อ๋อก็ผ่อนอีก
ผู้ใด
ลูกบ้าน
บ้านเรานี่ล่ะ
ติด
อันนี้ล่ะไอ้นี่เดี๋ยวลุงจิมจับ
นี่เลย
อันนี้
ได้บ่
อันนี้ป้าโซจะจัดการบอบอต้องทาปลาซ่อเลยจะเอาเสื้อมา
อ๋อ
จัดการเลยบอก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เสือ
เชือกอยู่ไหน
ว่ายก็ย่างไปเบิ่งที่ละเร็ว
นี่เด้ก็ก็ไว้เป็นเพื่อนเพื่อนกันนี่แล้วนี่
เร็วเร็ว มันจับยากเลยไอ้เก๋นี่
ใช่ไปแล้วเราจับไม่ได้จริงๆนะฮะนะ
เก๋นี่ไม่เหมือนเพื่อนนะ
เก๋เก๋เก๋ฮะ
ไม่เอาสองแม่เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้พ่อ พ่อไม่ได้
เก๋เก๋เก๋
เดี๋ยวจักรยานผ่านดีค่ะดีจ้า
เอาเร็วเร็วเชือกอยู่หลังบ้านนะพ่อพ่อมา
เดี๋ยว
มาดูความเรียบร้อย
มัดไว้ก่อนก็ได้พ่อมา พ่อพ่อมามัดไว้ก่อนเลยก็ได้
ว่าสิมัดคนเสมาซะบ่นอน
มัดตัวนี้ เออมัดเลยพ่อมา
มัดใครมัดลุงจิมบ่ใส่
พ่อยากแท้ พ่อยากแท้นี่เอาเชือกมา
เอา เอาคนละตัวเลยเอาคนละตัวเลย
นี่
เก๋หามครับเก๋
มัดไว้ก่อนมัดไว้
ถ้าถ้าถ้าไม่อยากจะแบบนี้ก็เอาห้องห้องห้องแอร์ลุงจิมเลยให้รถจักรยานผ่านแล้วค่อยปล่อย
เอาใส่แล้ว
ถ้าเอาเข้าห้องแอร์ลุงจิมก่อนแล้วค่อยปล่อย
ไม่อยู่นะนี่
นักปั่นจะมา ก็เลยมาดูความเรียบร้อยหน่อย
คอมาแหละ
เก็บไว้หนึ่งครับจะมาเป็นร้อยตอนสิบเอ็ดโมงนะ
เสือก็บ่เสือเนาะ
โอ้ยดูเขาพากันเล่นค่ะตอนนี้กำลัง
เอาเอาช่วยผมหน่อยครับหาเชือกมาให้หน่อยเร็วจะหลุดแล้ว
เอา
เอาเชือกมา
ไหนเชือกอยู่ไหนเชือก
น่ารักนิกกี้
หลังบ้านหาดูโซ่เซ่
จับได้แล้วนะ
หาดู
กำลังผูกน้องหมาไว้อยู่
นิกกี้เออสบายแล้วลูก
จัดระเบียบน้องหมา
สบายแล้วอันนี้พ่อจับไว้
ระเบียบนะครับเพราะว่าวันนี้นักปั่นจะมานะครับทุกท่าน
นิกกี้
แล้วเราก็ไปไว้หลังบ้าน
นิกกี้หนาว
เป็นไงพ่อผู้ใหญ่
ถ้าไม่สั่นแท้
สบายดี
สบายดีจ้าเหมือนเดิม
สบายใจ
อ้าวหาวแล้วนี่
ก็ระดับหนึ่ง
อืม
ไอ้มีมีผลเลยใช่ไหมครับ
ยังยัง
อ๋อ
รอนายอำเภอลงนามก่อนเนาะ
อ๋อรอลงนาม แต่เรายื่นเรื่องไว้ก่อน
ยื่นมาแล้ว ก็มันติดเสาร์อาทิตย์
เราก็ทำงานจนกว่านู่นแหละค่ะ จนเพิ่นจะลงนามนู่นล่ะทำเรื่อยๆอันนั้นเรายื่นเรื่องไปก่อน
ค่อยให้ข่าวตอน
นิ่ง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 
เป็นเอกสารมาเรียบร้อย
ก็รอรอนายอำเภอลงนาม เพราะว่าปีเสาร์อาทิตย์ เอาวันทำการ
เมื่อวานเป็นวัน
ไปใครจะไปคัดเลือกทหารวันนี้นะ
วันนี้ก็ไป
ไปไหม
ใครจะไปเกณฑ์ทหาร
ใช่ไหม
ฮะ
แม่ออฟจะไปใช่ไหมคะ
ไปค่ะไปดงหลวงวันนี้
รับทหารหญิง รับทหารหญิง
นี่นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ